สัตว์อะไรห้ามอ่านหนังสือแกะทำไมอะมึงไม่เคยเข้าไปในร้านหนังสือเหรอเขาเขียนห้ามแกะอ่านอ้าวถูกต่อยถามมาระหว่างเด็กสอบได้กับเด็กสอบตกครูจะรักเด็กคนไหนมากกว่ากันรักเด็กสอบได้รักเด็กสอบตกเพราะอะไรไม่เคยได้ยินคำนี้หรอคำไหนรักนะเด็กโง่ปีอะไรสกปรกที่สุดปีชวดหนูปีโป้ตกดินมันอะไรมีเจ็ดสีมันคือสายลุงมันไม่ในโลกหรอไอ้ควาย หมากับคนต่อยกันใครชนะคนชนะหมาชนะหมาชนะยังไงเพราะหมาหมัดเยอะผู้หญิงผู้ชายแต่งงานใหม่เอมเดือนแรกมีรถเดือนที่สองมีบ้านเดือนสามมีอะไรมีลูกมีนาคมมันจะมีนายังไรมกุากุมณามีนาโรงเรียนไหนสอนมกุากรุณาเมษาโง่จริงๆโง่มากมึงอ่ะจังมึงทายกูก่อนทายก่อนเลยหมอพระอะไรไม่ห่มจีวรพระแก้ภอาบน้ําพระรามหนึ่งพระอะไรไม่ห่มจีวรพระรามสองพระรามสามพระรามสี่พระรามห้าพระอะไรไม่ห่มจีวร พระรามหกพระรามเจ็ดพระรามแปดพระราม